สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ทั้งหลาย ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันอาทิตย์ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวอย่าลืมนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอย ข่าวดีที่รอคอยในเรื่องงานจะมาถึง ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ ต้องบอกว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์การงานจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรก็มักจะเป็นดี ทำอะไรก็มักจะเกิดผล เพราะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีในเรื่องของการทำงาน การทำงานการติดต่องานเป็นไปด้วยความสำเร็จนะครับ การติดต่องานการขยายงาน การติดต่อเจรจาตกลงต่อรองใดๆเป็นไปได้ด้วยความราบรื่น เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงาน ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆนะครับ การทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนะครับ ในเรื่องของโครงการใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆนะครับ การได้เริ่มต้นกับโอกาสดีๆในเรื่องงาน มีเกณฑ์จะเกิดขึ้น ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอย ความสำเร็จที่ตั้งตารอจะมาถึงนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์จึงเรียกได้ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ เป็นไปในทิศทางที่ดี คนค้าขายจะค้าขายดีขึ้นนะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว การติดต่องาน การขยายงานการติดต่อเจรจาการตกลงต่อรองในเรื่องของธุรกิจก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัทก็มีเกณฑ์ที่จะพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้ บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสดีๆที่รอคอย ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์มีโอกาสนะครับที่จะได้งานนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่ในการหางานในการสมัครงานนะครับ โอกาสจะเป็นของคุณในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ดวงดีในเรื่องเงินนะครับ ไพ่เดอะซันจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับความโชคดี โอกาสดีๆในเรื่องเงิน การเงินอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินนั้นคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แม้ว่าไพ่ราชินีแห่งจันทร์จะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกับรายจ่ายเยอะรายจ่ายมาก การมีรายจ่ายบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องระวังอะไร ระวังในเรื่องของการมีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายมากนั่นเองนะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แต่คนเกิดวันอาทิตย์เมื่อมีไพ่เดอะซันเราจะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่คล่องตัว การมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีความโชคดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงิน บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆทางการเงิน บางคนจะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสในการหารายได้เสริมให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้แหละครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นนะครับมีเกณฑ์จะเสี่ยงโชคได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์จะมีโชคลาภใหญ่น้อย เป็นไปตามรายละเอียดในดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อมีโชคลาภแล้ว ระวังจะรักษาโชคลาภนั้นไว้กับตัวได้ไม่นานหรือระวังจะเก็บเงินที่ได้จากการที่มีโชคลาภนั้น อยู่ได้ไม่นานนั่นเองต้องระวังให้ดีนะครับระวังเงินเหล่านั้นจะหมดไปอย่างรวดเร็วนะครับมีเหตุให้ต้องใช้มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปจะต้องระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่าลืมนะครับมีเงินเข้ามามีสติในการใช้จ่ายนะครับรอบคอบในการใช้เงินนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ไพ่เก้าคทาจะพูดถึงการที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นตีตัวออกห่างความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะอยู่ในช่วงเวลาที่ห่างเหินนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็เป็นได้นะครับที่จะเป็นฝ่ายตีตัวออกห่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงหนึ่งจนถึงสิบมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อาจจะต้องใส่ใจในรายละเอียดความสัมพันธ์ให้ดีนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ระวังเจอคู่แข่ง ระวังเจอคนที่มาชอบพอคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นะครับ ระวังการมีคู่แข่งการมีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นดูใจอยู่นะครับ ในช่วง หนึ่งจนถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แต่ถ้าเป็นคนที่เป็น คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วนะครับ มีความรักความสัมพันธ์กันอยู่แล้วในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อาจจะต้องระวังในเรื่องรักซ้อน เรื่องหึงหวงนะครับ หรือว่าการที่คนรักนั้นอาจจะห่างเหินจากคุณ เพราะสาเหตุบางอย่างก็เป็นได้เช่นกันในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อาจจะต้องใส่ใจในรายละเอียดความสัมพันธ์อย่างที่บอกนะครับส่วนคนโสดครับ ต้องบอกว่าคนโสดเองมีเกณฑ์ที่นะครับ จะไปพบเจอจะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่คงจะต้องดูให้ดี ดูให้แน่ใจ ระวังเป็นรักซ้อน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือว่าการไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะไปเจอคนที่เป็นพ่อม่าย เป็นคนที่มีลูกติดก็เป็นได้เช่นกันนะครับ คนโสดทั้งหลายในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนโสดที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ ให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหา หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ